สวัสดีเพื่อนๆชาวเศรษฐีประเทศไทยทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในอีเวนต์เลนหลังอีกแล้ว ถ้าอยู่ในภาษานี้ก็แปลว่าเรามาสุ่มกันอีกแล้วนะครับ อ่า พร้อมจะดูความเกลือของผมกันแล้วหรือยัง แต่เรามาเริ่มกันที่แพ็คดองก่อนครับ เอ้ยก่อนจะเริ่มกันเรามาดูกันก่อนว่าเราต้องหาอะไรบ้าง วันนี้นะครับสิ่งที่ต้องหาคือมังกรนะครับ มังกรโยก มังกรไฟ และอีเวนต์นี้เนี่ยผมบอกเลยว่ายากแน่ๆ ไม่เหมือนนินจานะ นินจาเรายังหาแค่สองตัว อันเนี้ยมันหาถึงสามตัวแล้วเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือน้อยมาก เอาไปดูมาแล้วมันก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปดูเปอร์เซ็นต์กันแป๊บไปดูเปอร์เซ็นต์กัน นี่นะครับ เนี่ยไอ้บ็อกเซอร์เนี่ย มัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ fighter สองเปอร์เซ็นต์ swordsman สามเปอร์เซ็นต์ แล้วมันหาสามอย่างอ่ะ มันยากกว่าไอ้นินจาเราอีก นินจาเรายังหาสองอย่าง มันยังซ้ำ มันยังหาซ้ำหาแค่สองอย่าง เปอร์เซ็นต์มันก็อย่างน้อยมันก็หาไม่เยอะครับ ถ้าหาเยอะสามอย่างเนี่ยมันจะยุ่ง เราไปลองหากันดีกว่า เริ่ม เริ่มด้วยแพ็คฟรีเลยครับ แพ็คดอนหรือสามชั่วโมงนะครับเนี่ย อุ๊ย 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 อ๋อ ไปครับ แพ็คฟรีก่อน แพ็คฟรีก่อน เปิดทำไมวะนะครับเมื่อกี้ แพ็คฟรี มาแล้วครับหนึ่งตัว หาอย่างละสิบนะครับ ถ้าเราจะเอาพวกนักมงนักมวย ติดจีหน่อยสิมาแล้วครับแสง โอ้ บอกเลยว่าหายากแน่ๆรอบนี้ หายากเยอะ เอาสิบห้าดาวกระจายยังง่ายกว่าเลยครับทุกคน เอ้ย มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ จังหวะนี้มาแล้วหนึ่งตัว ไม่ต้อง ไม่ต้องโฟกัสอะไรครับ ตอนนี้เรา เราโฟกัสแค่นักมวยของเรา ตัวอื่นช่างแม่งครับ เฮ้ย บอกแล้ว เรามาในกันด้วยทีม หนึ่งหมื่นเพชรอีกแล้ว ไปกันเลยครับ แพ็คดองหมดแล้ว ลุยกันเลยครับ ปั๊บ นิ่งเลยครับ นิ่ง เอาแพ็คฟรีกัน แพ็คฟรีกัน แพ็คฟรีกัน ขอแบบนักมวย เนี่ย หกตัวนะ ขอนักมวยสักตัว นี่นะครับ มีปัญหาทางเทคนิค โอเค ต่อ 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 อู้ แบ็คฟรีไม่เห็นอะไรเลย หนึ่งหมื่นเพชร น่าจะหาได้สักไทเทเนียมสักตัว อุ้ย มาอีกแล้วครับ นักมวยสอง นักมวยสองนะครับ นับตัวอื่น ตัวอื่นเราต้องนับครับ ตัวอื่นเราแบบ คิดว่าเราไม่เห็น เพราะยังไงกว่าจะหานักมวยครบเนี่ย เราคงมีอย่างอื่นเป็นสิบแล้วครับ เพราะนักมวยเนี่ยอัตราออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะ ไปครับไปครับไม่เห็นแสงแล้วก็ไปเลยไม่เห็นแสงแล้วก็ไปเลย ไม่เห็นแสงแล้วก็ไปเลยอุ้ยนักมวยสาม นักมวยสามนะครับทุกคน เรานักมวยสิบนะครับ ถ้าให้ดีนักมวยยี่สิบไปเลยนะครับ <laughs> อุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยท้องเยอะ นักมวย นักมวย ไหนเนี่ยบ็อกเซอร์เจอบ็อกเซอร์ อะไรวะจี้เต็มเหรอ ต่อเข้าไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยนักมวยสี่ บอกว่างานเนี้ย นิ่มๆกินนิ่มๆนักมวยสี่ไปแล้วอะ นักมวยสี่นะครับนักมวยสี่โหนับไปนับมานักมวยเยอะกว่าทำไงวะเนี่ย ครับนักดาบไม่มี นักมวยสี่แล้วนะครับทุกคน เอ้ยตัวอื่นไปทำไม อ๋อนิ่งเลยครับ ไม่รู้ว่าเสียงแผ่ว จังหวะนี้บอกเลยว่าแผ่ว โอ้ยนักมวยสี่ นักมวยสี่รอบไปแล้วเกือบสองพันเพชรนะครับนักมวยสี่ตัวเอง เรากะเอายี่สิบอะครับ จะเอาแปลงเทเลพอร์ต ไหนอะแปลงเทเลพอร์ตอะ ขอเอสไปเลยได้ไหม รอบนี้ไม่เห็นมีน้ำยาย้อมสีแจกให้เลยอะ ตั้งแต่เจอเลยหลังนินจามาเลยหลังอื่นยากไปเลยครับ ปั๊บ ปั๊บ โอ้โหสีทองออกง่ายจังเลยเนาะ โอ้โหโอ้โหจะมาต่อยใครวะเนี่ย เอานักมวย เอานักมวย เดี๋ยวต้องรอสุกคนช้า อ้าว ไป ไปลุ้นเลยครับ เอ้ย นักมวยห้า นักมวยห้าแล้วครับทุกคน นักมวยห้าแล้วนะครับ ไปต่อครับ เราต้องการอีกสิบห้านะครับ นักมวย <laughs> เยอะไปหรือเปล่า ใช่ไหม เยอะไปหรือเปล่า ไม่เยอะหรอกครับ ระดับนี้ เห็นเห็นกันอยู่ หนึ่งหมื่นเพชรจะเหลือเท่าไหร่กับนักมวยสิบ ยี่สิบตัว ว่าผมระวังสูงไปนะครับ สำหรับอีเวนต์แบบนี้ เรามาดูกันต่อครับ โอ้ทางวันนี้ยาวอีกแน่ๆเลยทุกคน หมดไปจะสามพันแล้ว ได้เอสห้าตัว เราพักหายใจไปดูก่อนดีไหม เราพัก เดี๋ยวเราพักหายใจไปดูก่อนว่าเรามีกี่อันแล้ว ขอพักหายใจเราดูนี่ก่อน ขอสักตัว ขอนักมวย ไปดูกันดีกว่าครับ อู้ นักมวยห้าตัว โอ้โห นักดาบผมเอานักมวยได้ไงวะเนี่ย ตอนนี้เรามีสองเอสแล้วนะครับ ไปครับ ไป ไปต่อ ต่อ ต่อ สองร้อยเพชรยังเหลือตั้งเจ็ดพันห้า เอ้ย เจ็ดพันสามดีกว่า เออ นักดาบมาแล้ว นักดาบเท่านักมวยแล้วตอนนี้ เย้ นักดาบมาอีกแล้ว เย้ ไอตัวกลางนี่เปอร์เซ็นต์มันมันกลางแต่มีแบบเลือล้นอะ เกลื่อน เกลื่อนกลาด เย้ ขอสีทองหน่อย ขอนักมวยหน่อย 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 ให้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ อู้ นักมวยมาแล้ว นักมวยหกนะครับ สี่ ตอนนี้เรามีทั้งหมด สามเอสกันแล้ว เออ เปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับ ไม่ต้องห่วงสองอันเนี้ย เรามีนักมวยหกแล้วนะครับ เอ้ย เย้ พยายามเปิดแพ็คฟรีก่อนนะครับ แพ็คดองเนี่ย ถ้าแต่ถ้าเราแต่ถ้าผมเหลือน้อยๆแล้วผมค่อยมาเปิด เราจะหยุดกันที่เท่าไหร่ดีอะ หยุดกันที่ สิบเอสไหม เอ้ย เยอะเกิน สิบเอสอะ หมื่นหนึ่งนี่ไม่น่าพอ ถ้าถ้าเป็นนินจาว่าไปอย่างเนาะ อันนี้มันหาสามอย่าง ถ้าหารสาสามอย่างนี่คือแบบตอนสุ่มผมทำใจแล้ว อาจจะปิดแค่ สิบ เอส ไอ้ ห้า เอส หลังจี้นี่มันก็โหดนะครับ แต่ละอันนี่โหดจริงๆ เนี่ย เทเลพอร์ต ไททันสาม อันเนี้ย ตัวชูโรเนี่ย ของดีทั้งนั้น เราแล้วครับ ตอนนี้หมด สี่พัน เพชรนะครับ ได้มา สาม เอส สี่พัน เพชรกับ สาม เอส คุ้มไหม เย้ เรืองแสงขนาดนี้ โห นักดาบล้นแล้วครับตอนนี้ สบายใจได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องนักดาบแล้ว ห่วงแต่เอสแล้วครับตอนนี้ ห่วงแต่นักมวย นักมวย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ให้ตาย ตอนนี้เราคงได้แค่หมวกแล้วล่ะครับ เอ้ย นักมวยหกแล้วทุกคน เอ้ย เจ็ดจะบอกว่า พักหายใจกันดีกว่า พักหายใจกันดีกว่า ก่อนพักหายใจแล้วก็ดูนี่กันสักก่อน เรามีกี่เอสแล้ว อุ้ย มีเจ็ดแล้ว ขาดอีกสามอันเองครับทุกคน อีกสามอันนะครับ สาม เอ บวก กับอีก ห้าพัน เพชร เรามี เจ็ด เอ บวก ในการหมดไปทั้งหมดเกือบ ห้าพัน เพชรนะครับ ได้ เจ็ด เอ บวก เย้ อุ้ย มาเลยตัวหนึ่งเว้ย แปดแล้วครับ เย้ ขอให้โผล่มาสองตัวติดได้ไหม ถ้าโผล่มาสองตัวติดนะผมจะแบบ จะไป อุ๊ย อะไร อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้ย โดนเกณฑ์ของวะเนี่ย เราสุ่มได้เยอะเกินหรือเปล่า แบบเกินหน้าเกินตาคนอื่นไปแล้ว คนอื่นแบบ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย ทำไมสุ่มไม่ออก ทำไมออกดีขนาดนี้เนี่ย เอาออกดีปะ อันนี้เลือกออกดีได้หรือเปล่า อ่า ขอสักตัวในแพ็คฟรีได้ปะ ลัคกี้อ่ะ อ๋อฮอ นิ่งเลย หมดไปแล้วครับ ห้าพันห้า นะครับ ห้าพันห้า ได้ ได้ ซี เอช ไปแล้ว จะเอาหมวกไทเทเนี่ยม เออ ไม่เกลืออย่างนี้ เออ เออเย้ โอ้ โอ้โห เอาเอานักมวย นักมวยผมชมพูสิวะ นักมวยคู่อ่ะไม่ใช่ไอ้นี่เอ้ย ลัคกี้เต็มอีกแล้ว เดี๋ยวก็สุ่มทีละสามแม่งไง มันจะมันจะออกปะ ไม่ออกหรอก ออกนี่แหละชัวร์สุด หรือเปล่าวะอ่ะเดี๋ยวผมจะเหลือสัก อ่ะสองรอบสองรอบขี้เกียจสุ่ม ไปลุ้นสามรอบดีกว่าอีก เอ้ยโอ้โหแสงสามอัน แสงสองอัน ตอนนี้ทุกคนครับเราลุ้นแสงอย่างเดียวนะครับไม่ต้องลุ้นอย่างอื่นแล้ว เนี่ยไอ้เงี้ยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่มีแสงครับ ไม่มีแสงอีกแล้วครับโอ้ย ทำไมมัน เป็นแบบนี้ หนึ่งหมื่นเพชรนี่จะไม่ให้อะไรเลยเหรอ โอ้ย โอ้ย โอ้โหมากันครบเลยมั้งเนี่ย ตัวเดียวครับอีกตัวเดียว ไม่เอาห้าไปเลยอ่ะเออมาอีกแล้ว ตัวอื่นนี่มีเพียบเลยครับอ๋อมันยังมีอันอีกนี่ รู้สึกว่าจะมีสะสมตัวอื่นแล้วยังจะเอาไปสุ่มอย่างอื่นได้อีกนะครับ เราควรไปแลกกันก่อนไหม เราเห็นในแพ็คแล้วแหละ ว่ามันเอานักดาบเจ็ดตัว นักดาบเจ็ดตัว แลกกับตัวอื่นหนึ่งตัวและก็ซึ่งมีนักดาบในนั้นหนึ่งตัว ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะเอานักดาบเจ็ดตัวไปแลกนักดาบหนึ่งตัวครับ แต่มันเป็นสะสมนะไม่เป็นไร ไปเอากันก่อนดีกว่าเนี่ยอู้เก้าตัวแล้ว เนี่ยนักดาบเจ็ดตัว แลกนักดาบอีกหนึ่งตัว ไปลุย อ้าว อ้าว มันไปไหนอะ อยู่นี่เหรอ อ๋อจริงด้วยโอ้ยแพ็กดอง เพิ่งแจกเมื่อกี้เลยปะเนี่ย เย้นักดาบเจ็ดตัวแลกนักดาบหนึ่งตัว เย้ เราไปขายเองก่อนดีกว่าครับ โอ้โหหมดวันเพียบ ไปไปไปไหนก็ไปกันก่อนไปมีอะไรบ้างเนี่ยมีของแรปะเนี่ยแยบนะ นี่เอาไปเลยสองร้อย จะได้แบบไม่ต้องมาเจอกันยาวๆ โอ้ย ลดแล้วนะครับ มือสั่นหมดแล้ว อีกแค่อันเดียว ไอ้อันเดียวยังไงก็ปิดแล้วล่ะครับ แต่ว่าเราอดได้อันอื่นด้วยอะ เศร้าวะ เศร้าเลยครับ หนึ่งหมื่นเพชรเราจะได้อะไรกันบ้างเนี่ย โอ้ ดูแล้วมาผิดภาษาวันเนี้ย เราควรอยู่ภาษาไทยเหมือนเดิมใช่ไหม แค่อันเดียวเนี่ย โอ้โห ท้องสามอัน เปิดลัคกี้แล้ว เราจะไปหมื่นหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย ตั้งแต่สุ่มมานี่เราเจ็บสุดแล้วใช่ไหม ตั้งแต่ทำคลิปมา อีเวนต์นี้เจ็บสุด เพราะของมันโหดจัด มันเลยต้องให้ยากขนาดเนี้ย ไอ้มันเป็นของที่แบบว่าเล่นได้หลายตัว สุดๆไปเลย เย้ เหมือนเอาเพชรไปเททิ้งเลยครับ หมื่นหนึ่งเนี่ย จุ่มตัวละครยังได้ง่ายกว่านี้เลย เออ โอ้โห โอ้โห ปิดไปทั้งหมด หมดไปทั้งหมด แปดพันห้าร้อย เพชรครับ ยากจริงๆ เห็นแล้วรู้เลยว่ายาก นี่นะครับ ทีหลังมีหมวกมาก่อนให้ปิดหมวกไว้นะ อีเวนต์หมวกเดียวนะฮะ อย่าไปเก็บไว้นะครับ ดูสิผมปิดได้สองเอส ดูสิ แล้วเปิดแพ็กฟรีให้บอทกันดีกว่า โอ้โอ แน่นอนอยู่แล้วครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูกันก่อนว่าข้างในมีอะไร โดนกันวิกกับดักสปาย ปัดเชิญซุปเปอร์อาร์เมอร์ เป็นยานอวกาศ และของกระโหลงกลากระโหลงปง เย้ เย้ ไปครับแลกกัน เลนหลังแบบเนี้ย มันได้ยาก อยากได้เลนหลังแบบว่า เลนหลังแบบที่เรา ที่มันสุ่มอะ ที่มันสุ่มว่าจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่ง เลนหลังอย่างนั้นอาจจะได้ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นเลนหลังแบบเลือก เลนหลังแบบเลือกก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ หมื่นเพชรเพื่อไทเทเนียมเฮลเมต ใส่หมวกเกี้ยวดีกว่ามั้ง <laughs> เย้ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครจะสุ่ม ผมว่าผมรอบนี้ผมซวยจริงๆว่ะ หรือเราปิด เรา เราเก่งไง เราปิด ปิดถูกมาเยอะ เก่งก็แบบปิดทุกเว้นเลยใช่ไหม ฮะ จะปิดทุกเว้นเลยใช่ปะ นี่แย่ ไม่ต้องอะไรไปมึง อยู่ซื่อๆ นะครับ ก็จบไปแล้วจากการ สุ่ม หาเลหลังจี้สุดโหด ในงบหมื่นเพชร เหลือ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย เพชร ได้ ได้ ได้อันเดียว นี่ถ้าเป็นนินจานี่ผมปิดสามอันแล้วมั้ง เนอะ ถ้าเป็นนินจาปลากระจายปั่นนี่แบบย้อมสีฟรีปิดสามอันนะบอกเลย ดูสิครับ ถุงมือไททันอะไรก็ไม่รู้ ถุงมือซูเปอร์ไททัน เป็นหลุมดำมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์อีก เพิ่มทำไมก็ไม่รู้ จี้ตำนานนะครับ อันเนี้ย อันเนี้ยน่าจะกลับมายากสุดถ้า ถ้าในพวกในทั้งหมดนะครับ เนี่ยในเนี้ย น่าจะมีถุงมือไททันเนี่ย จะกลับมายากสุด อันอื่นเนี่ย อีกสองสามเดือนเดี๋ยวก็มา ไม่เกินสามเดือนก็มา แต่อันเนี้ย อาจจะไปยาว เพราะมันเก่าแล้ว แต่มันเอามาย้อมสีอะเนอะ ก็ไม่แน่เนอะ อาจจะเอามาอีก แต่ทางอะไรทางนั้นครับ ขอทุกคนโชคดีในการสุ่มนะครับ อย่าเกลือขนาดนี้เลย เนอะ ทุกคนโชคดีกับผมตั้งเยอะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคน ขอให้ทุกคนสุ่มได้นะครับ จี้พิสดารกลับมาแล้ว จี้สุดโหดกลับมาแล้ว